สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะลิลลี่กลับมาอัปเดตนะคะ จะบอกว่าอัปเดตก็ไม่ถูกเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะของการทำ What's in my bag นะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการเปิดกระเป๋าไปโรงเรียน หรือว่าไปมหาลัยนะคะ ว่าเวลาลิลลี่ไปเรียนเนี่ยลิลลี่พกอะไรไปบ้างนะคะ ก็อย่างแรกนะคะก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับกระเป๋าอันนี้ก่อน อันนี้คือกระเป๋า เบาๆค่ะ ของ Issey Miyake นะคะ รุ่น 10x10 ลิลลี่เลือกเป็นสีเงินนะคะ เหตุผลที่เลือกสีนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากับชุดนักศึกษานะคะ หรือว่าถ้าเกิดสมมติเราจะใส่แบบแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อคลุมมันก็เข้าได้กับทุกๆสี ก็เลยเลือกซื้อสีนี้มานะคะ อันนี้นี่ใช้มาประมาณปีหนึ่งได้แล้วค่ะ เกือบ1 ปีแล้วค่ะ อันแรกเลยดีกว่า เปิดมาเลย แฟ้มไขขี้เกียจ ซึ่งแฟ้มอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยงานที่ลิลลี่ต้องส่งหรือว่าเป็นชีทที่เขาแจกมาในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ในแฟ้มนี้นะคะ เวลาลิลลี่จะเขียนอะไรอย่างเงี้ยลิลลี่ก็จะมีสมุด เอ้ยมีกระดาษเป็นแบบสมุด เวลาสมมุติจะอ่านหนังสือสอบเงี้ยก็สรุปลงไปในกระดาษลิลลี่จะเป็นคนชอบเขียน เพราะเวลาลิลลี่เขียนพวกแบบเนื้อหาสอบอย่างเงี้ยลิลลี่จะจำได้ลิลลี่ก็จะชอบสรุปเป็นของลายมือตัวเองอ่านแล้วแบบลิลลี่ก็จะเห็นภาพ เวลาเราจะทำข้อสอบเงี้ยก็feedback นึกถึงกระดาษแผ่นที่เราเขียนสรุปด้วยลายมือของเราอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้เราสามารถเขียนเนื้อหาสอบลงไปได้ค่ะ อันนี้เป็นสมุดลาย แบบยังไงอะสีม่วง ลายทาง แล้วก็ลายจุดๆลิลลี่ว่ามันน่ารักดี อันนี้ซื้อมานานละตั้งแต่ปีหนึ่ง อันนี้ราคา 89 บาทนะคะ ก็จริงๆลิลลี่มีสมุดโน้ตหลายเล่ม แต่ว่าวันนี้เป็นวันอังคาร ซึ่งเป็นวันที่ลิลลี่จะใช้สมุดอันนี้พอดี ก็คือ ลิลลี่ชอบเล่มนี้เพราะว่ากระดาษมันเป็นกระดาษ green leaf ก็คือเป็นกระดาษแบบยังไงอะ กระดาษที่ไว้ถนอมสายตา เราก็ ลิลลี่ไม่ค่อยชอบกระดาษที่มีเส้นเท่าไหร่ เพราะว่าเวลามีเส้นเข้มๆเหมือนแบบมันทำให้ลิลลี่จำไม่ค่อยดี ลิลลี่ชอบกระดาษโล่งๆอย่างเงี้ย เวลาเห็นเขียนมันก็จะเป็นอิสระ ถ้าเราอยู่ๆเราอยากทำ map หรือทำอะไร mind mapping ของเราขึ้นมาก็คือเขียนลงไปในนี้ได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องมีเส้นเกะกะตา ก็จะมีแบบพวกเนื้อหาเรียนของลิลลี่อยู่ในนี้ นะคะ ก็ขีดไฮไลท์อะไรให้แบบมันดูมีสีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ย ก็สมมุติเวลาทำตารางอย่างเงี้ยก็จะสะดวกหน่อย ก็ใช้ไม้บรรทัดทำหรือไม่ก็แบบใช้มือขีด เราก็อ่านเองอยู่แล้ว เราก็ไม่ซีเรียสแต่ว่าลิลลี่ชอบให้มันมีสีสี เพราะว่าลิลลี่เป็นคนชอบแบบสีสัน เวลาแบบเลคเชอร์เป็นสีดำๆล้วนๆอย่างเงี้ยลิลลี่จะเครียดลิลลี่จะชอบหาไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยมาขีด นี้เนี่ยเป็นของ Smiggle ลิลลี่ซื้อจาก สิงคโปร์ ตอนแรกคุณพ่อซื้อมาให้ก่อนแท่นเนี้ยคุณพ่อซื้อมาให้แล้วลิลลี่ก็ไปสิงคโปร์อีกทีแล้วก็ซื้อตุนไว้ เพราะว่าไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างคุณภาพดี แล้วก็มีหลายสี สามารถลบได้แต่ว่าตัวลบไอ้ที่ลบอะมันแบบไม่ค่อยดีขนาดนั้น คือแบบบางทีกระดาษมันยุ่ยอะลิลลี่ก็ว่าเราไม่จำเป็นต้องลบก็ไม่ต้องใช้ที่ลบดีกว่า ก็สีก็ค่อนข้างแบบชัดเจนสดใสได้ดีนะคะ อันนี้เป็นกล่องดินสอของ Victoria's Secret นะคะ ลิลลี่ซื้อมาราคาแบบประมาณ 400 500 ไม่เกินนี้ ซึ่งก็จะ มีโบลายจุดกริบเก๋ยูเลกาลิลลี่เป็นคนชอบอะไรโทนนี้อยู่แล้ว ก็อันแรกนะคะ มาดูเป็นปากกาสีสีก่อน อันนี้ราคา 7 บาท ลิลลี่มีสีดำ สีน้ำตาล เข้ม สีน้ำตาลอ่อนนะ ก็เขียนดีนะอันนี้ เอาไว้วาดรูปก็ได้ มันเส้นเล็กดีค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพง แต่ว่าระวังเวลาเขียนน่ะ มันจะเป็นหัวแบบเนี้ย อย่ากดแรง อย่ากดแรงมาก เดี๋ยวหัวมันจะแตก แต่ก็คือใช้ดีใช้มาตั้งแต่สมัยมัธยมละ แล้วก็ทีนี้อันนี้คือแบบรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก เป็นคนที่ชอบมากก็คือ ปากกา My Color ปากกา My Color นี่แบบ เป็นอะไรคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยม.ต้นอ่ะ อันนี้มีสีดำ2แท่งเพราะลิลลี่เป็นคนชอบใช้ปากกาดำเขียนลิลลี่ก็จะมีปากกาดำเยอะหน่อย ใช้ My Color มีทั้งหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่ เนี่ยอันนี้หัวเล็กก็คือจะแบบเขียนได้ ส่วนหัวใหญ่ก็ไว้ขีดเส้นอะไรเงี้ย ก็ มีสีชมพูกับสีม่วง อันนี้ราคา 13 บาท ลิลลี่ซื้อที่ พวกแบบจุฬาเขาเรียกว่าอะไรอะศูนย์หนังสือจุฬา ถ้าเกิดบางห้างอาจจะขาย 20 ก็ไปดู ถ้าเกิดสมมติเราต้องการซื้อเยอะก็ไปหาร้านที่ราคาถูกๆ ปากกาน้ำเงินของลิลลี่ ที่แบบชอบมากอะคือ G-Soft ยี่ห้อ G-Soft ละแท่งละประมาณ 10 บาท ลิลลี่ชอบรุ่นนี้มาก คือแบบ มันจะไม่มีทางหมึกจางจนกว่ามันจะหมดแท่งอะคือแบบดีมากเลยอะแล้วแบบคุ้มราคามาก ใช้อันนี้เรารู้สึกตัวเองลายมือสวย ลิลลี่ชอบ แล้วก็มูจิ อันนี้เขียนลื่นเขียนง่าย ยี่ห้อเนี้ยคือแบบปากกาดีอยู่แล้ว ลิลลี่ชอบมาก แต่ว่าราคาอาจจะแบบสูงนิดนึงสักแบบ 50 บาทอะไรเงี้ย ซึ่งแบบก็ซื้อ G-Soft ได้แบบ 5 แท่ง ส่วนอีกอันนึง Smiggle ยี่ห้อเดียวกับไฮไลท์เมื่อกี้ที่ลิลลี่พูดไป อันนี้ก็เป็นปากกาที่แบบเขียนลื่นเหมือนกัน ก็เป็นปากกาดำ อันนี้เป็นปากกาน้ำเงิน ใช้ดีเหมือนกันค่ะ สีชมพูที่ลิลลี่ชอบด้วย แล้วก็ปากกาแดงลิลลี่ใช้ของควอนตัม อันนี้ราคา 10 บาท ลิลลี่ซื้อจากพารากอน ก็ใช้ดีนะ แล้วก็แบบหมึกไม่ค่อยจาง คือปากกาแดงเราไม่ได้ใช้บ่อยอยู่แล้ว ก็ควรจะเลือกอันที่มันหมึกไม่แห้ง เป็นของ Toy Story ค่ะ ดิสนีย์ อันนี้เพื่อนลิลลี่ซื้อมาฝากจากญี่ปุ่นนะคะ โตเกียวดิสนีย์ ตอนนี้ไส้หมดแล้ว ไส้ดินสอลิลลี่ใช้ของลอตติ้ง แต่ว่าวันนี้ลิลลี่ไม่ได้เอามา แล้วก็ ปากกาสีดำมูจิ แล้วก็ไฮไลท์ ไฮไลท์มีสีม่วงกับสีเหลือง แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าใช้ Smiggle ยางลบที่ชอบ ก็คือยางลบซากุระ แล้วก็ Liquid Pentel ทีนี้เรามาดูสิ่งจิปาถะก่อนที่แบบลิลลี่จะพูดถึงส่วนที่ลิลลี่พกมา แบบเครื่องสำอางที่ลิลลี่พกมาเรียน เราจะพูดถึงส่วนจิปาถะก่อน ก็จะมี hand cream อันนี้เป็น hand cream รุ่น Limited Edition ของ Etude เป็นลายซินเดอเรลล่ากลิ่นก็จะแบบ หอมแบบ หอมผู้ดี หอมเด็กๆ หอมเหมือนแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหอม Jo Malone อันนี้เป็น Limited Edition นะคะ นี่เป็น Limited Edition ขวดเล็กดีพกสะดวก เอามาใส่ในกระเป๋าได้กลิ่น Nashi Blossom Cologne มีกระเป๋าตังค์ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ยี่ห้อทอสนะคะ นี่คุณแม่ให้ลิลลี่ตอนที่ลิลลี่สอบเข้าที่นิเทศจุฬาได้ ลิลลี่จำได้ว่าจริงๆ อันนี้ลิลลี่น่าจะใช้มานานมากแล้วตั้งแต่ม.6 แล้วอะจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ก็คือทนทานนะคะ แล้วหนังก็แบบยังคงสวยอยู่ แต่ข้างในคือแบบรกเละเทะมาก ก็จะมีแบบบัตรต่างๆ บัตรมหาลัยบัตรอะไรอย่างนี้ต่างๆ แล้วก็ตังค์ที่มีอยู่ประมาณ 140 บาท แล้วก็แบบบัตร ใบเสร็จ ซึ่งรก ค่าทางด่วน ใบทางด่วน <laughs> คือแบบรกมากอะ่ะ โอ้แล้วเจอบัตรประชาชนแล้ว ดีใจมาก คือตอนแรกลี่หาบัตรประชาชนไม่เจอว่าบัตรประชาชนลี่อยู่ไหน แต่ตอนนี้คือเจอแล้วมันอยู่ในซอกหลืบกระเป๋าตายละ แล้วก็มีแบบของรกๆหลายแหล่ เดี๋ยว ยังไงลิลลี่ว่าลิลลี่ควรจัดมากๆ คือมันรกมากๆ ก็เป็นกระเป๋าตังค์ที่แบบใช้ดี แล้วก็สามารถใส่เหรียญได้โดยที่แบบมันก็ไม่ได้ฟูฟ่องมาก อ่ะ รู้ว่าทุกคนรอคอย part นี้อยู่ เดี๋ยวนะลิลลี่ต้องเอาขยะลงไปทิ้งเนี่ย คือกระเป๋าเครื่องสำอางที่ลิลลี่พกมาเรียนก็เป็นรูป Care Bear อันนี้เนี่ยลิลลี่ซื้อมานานแล้วจากร้านชื่อเมจิอะไรสักอย่างใน IG เนี่ยลิลลี่ซื้อมาตั้งแต่แบบ 3 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยลิลลี่ก็จำไม่ได้แล้วคือแบบมันยังใช้ได้ดีอยู่แต่ว่าข้างในมันอาจจะเขอะนิดนึง อย่างแรก BB Cushion Barbapapa Hydrating Eye Cream Bobbi Brown เพราะว่าลิลลี่เป็นคนใต้ตาแห้ง อันนี้คือแบบใช้จะหมดแล้วเป็นขนาดทดลอง Moisture Collagen Etude House ที่ดัดขนตา Shiseido แล้วก็ ที่ปัดคิ้ว Etude House สีเบอร์2ลิปสติก Yves Saint ลิลลี่หาเบอร์ไม่เจอแล้ว แต่ว่าเป็นรุ่น Rouge Volupté Shine เป็นสีที่ลิลลี่ทาอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติใครถามว่าลิลลี่ทาปากสีอะไรใช้อันนี้นะ แล้วก็เป็น tester ซองๆอย่างเงี้ยของ History of Whoo เป็นฮวาฮยอน Essence ซึ่งไว้สำหรับเวลาลิลลี่หน้าแห้งลิลลี่ก็ฉีกซองแล้วก็ใช้จะได้ไม่ต้องพกครีมหนักๆ อันนี้ก็เป็น The History of Whoo เป็น Essence เหมือนกัน ยาหยอดตาของญี่ปุ่นอันนี้ ก็คือจะทำให้แบบตาแบบเย็นแล้วก็แบบสดชื่นเวลาสายตาล้าๆก็ลิลลี่ก็หยิบขึ้นมาหยอด ลิปที่กำลังฮิตกันของ Apple ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า เป็น gel light lip ก็คือเป็นสีแบบ Fitting and Glossy Glamorous Fit ซึ่งสีก็จะเป็นสีออกส้มๆ คือช่วงนี้ลิลลี่แบบอยากทาปากสีส้ม คือลิปสติกเนี่ยไม่ได้ตายตัวจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา อันนี้ก็เป็น Apple เหมือนกัน Marker Pen Tint ก็คือเป็น tint แบบสีแดงๆ ทาข้างในนะคะ ติดทนค่อนข้างดีค่ะ ส่วนอันนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนให้ลุคดูแบบสุภาพขึ้นนิดหน่อยก็ใช้เป็น Peri Ink Velvet นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 7 สีก็จะแบบ nude nude หน่อยนึง ชมพูชมพู nude nude อันนี้คืออันที่ชอบก็คือ Sugar Lip ของ Fresh ให้ความชุ่มชื้นดี คือทาบ่อยมาก ทาตลอดเลยลิเป็นคนปากแห้ง แล้วก็ Makeup Forever Ultra HD Concealer ไว้ใช้สำหรับเวลาหน้าเป็นสิว ลก คือจุของได้เยอะมากจริงๆ อันนี้ก็เป็นคู่ ก็คือเวลา The History of Who สองอัน เป็นแบบ Balancer ทั้งสองอันก็เลือกเอาว่าจะใช้เป็นแบบ Yin Yang Balancer หรือว่าจะใช้เป็น Radiant White Balancer ซึ่งแบบส่วนใหญ่ลิลลี่จะชอบใช้เป็น Radiant White เพราะว่าแบบอยากให้หน้ากระจ่างใส มีแหนบ แหนบนี่ไว้แบบไว้ถอนขนคิ้วอะไรเงี้ย ของหรือว่าแบบเหน็บขนจักแร้อะไรเงี้ย <laughs> ถ้าสมมติแบบใส่เสื้อแล้วแบบมีขนจักแร้ไม่น่าจะโอเคก็แบบไว้ถอนของอนาสตาเซีย แล้วก็กิ๊บดำซึ่งแบบ สภาพย่ำแย่มาก แล้วก็ดินสอเขียนคิ้ว ของ Golden Rose Long Stay เผื่อแบบคิ้วหลุดก็จะได้เติม แล้วก็อันนี้เป็น ครีมของ The History of Who อยู่ในเซต Radiant White แล้วก็อันนี้เป็น ที่พ่นจมูกเพราะว่าลิลลี่เป็นภูมิแพ้ ก็จบแล้วค่ะสำหรับของที่ลิลลี่พกไปเรียนนะคะ คือแบบเยอะเวอร์วังอลังการมากเลย ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วย แต่ถ้าเกิดสมมติมีคำถามอะไรอยากจะถามเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ ถามเข้ามาข้างใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวลิลลี่จะมาตอบนะคะ หรือไม่ก็ใน Facebook นะคะ inbox เข้ามาในแฟนเพจหรือว่าโพสต์หน้า wall อะไรแล้วแต่ทุกช่องทาง แล้วก็ INSTAGRAM นะคะ lily nawiya ลิลลี่ไม่ได้ใช้ชื่อลิลลี่ลิลลี่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเขียนยากแล้วแบบทุกคนมันจะสับสน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ให้พรอันใดจากฟ้า